ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา เจ็ดร้อย ถ้าค้ำประกันหนี้อันจะต้องชำระ ณ เวลามีกำหนดแน่นอน และเจ้าหนี้ยอมผ่อนเวลาให้แก่ลูกหนี้ ผู้ค้ำประกันย่อมหลุดพ้นจากความรับผิด เว้นแต่ผู้ค้ำประกันจะได้ตกลงด้วยในการผ่อนเวลานั้น วรรคสอง ข้อตกลงที่ผู้ค้ำประกันทำไว้ล่วงหน้า ก่อนเจ้าหนี้ผ่อนเวลาอันมีผลเป็นการยินยอมให้เจ้าหนี้ผ่อนเวลา ข้อตกลงนั้นใช้บังคับมิได้ วรรคสาม ความในวรรคสอง มิให้ใช้บังคับแก่กรณีผู้ค้ำประกัน ซึ่งเป็นสถาบันการเงินหรือค้ำประกัน เพื่อสินจ้างเป็นปกติธุระ